อยากได้ AirPods ซื้อรุ่นไหนดี ข่าวลือ AirPods สาม ใกล้เปิดตัวแล้ว คุ้มไหมถ้าจะรอ
อยากจะอยู่อย่างผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรนอน
สวัสดีค่ะ มิล่าลดาจาก The Next ลดาค่ะ ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาเจอกับทุกคนอีกครั้ง จากที่เพื่อน ๆ เนี่ยได้ขอกันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยว่าให้รีวิวเปรียบเทียบ AirPods แต่ละรุ่น วันนี้มิล่าก็จะมาสรุปจากประสบการณ์ใช้งานจริงของ AirPods ทั้ง สาม รุ่นค่ะ ก็จะมี AirPods AirPods Pro และก็ AirPods Max ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ดูคลิปนี้จบเนี่ยตัดสินใจได้แน่นอน AirPods หูฟังใส่สบาย น้องเล็กสุดในตระกูล ดีไซน์รุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ earbud นั่นเองใส่ง่ายสบายหู ใช้การทำงานแบบระบบสัมผัสค่ะ ตัวเคสก็จะเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย แบตก็อึดค่ะใช้ได้นานอยู่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะคะ มาที่เรื่องของเสียงบ้างนะคะ จากที่ลองฟังมาเนี่ยมิล่าว่าเสียงก็โอเคเลยนะ คุณภาพเนี่ยก็เท่ากับ AirPods ทั่วไปเลย
ต่อมาเป็นเรื่องของตัวไมค์นะคะ จะให้เพื่อนๆเนี่ยลองตัดสินกันเอาเองนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิล่ากำลังอัดเสียงผ่านไมค์ของ AirPods 2 ค่ะ ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า ชัดไหมชอบไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เฮ้
รุ่นนี้เนี่ยมีด้วยกัน สอง ราคานะคะ ราคาแรกเนี่ยก็คือ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ พร้อมเคสชาร์จ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมเคสชาร์จไร้สายค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะไม่มีการตัดเสียงรบกวนนะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ที่เสียงดังหรือว่าคนเยอะๆเนี่ยมันก็จะยังมีเสียงรบกวนเข้ามาอยู่ ก็จะเหมาะกับการฟังเพลงหรือว่าใช้งานในบ้านหรือว่าออฟฟิศที่ไม่ได้เสียงดังค่ะ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะ มีล่าว่าเหมาะกับคนที่อยากฟังเพลงแบบสบายๆไม่ซีเรียสเรื่องเสียงมาก แล้วก็อาจจะใส่ออกกำลังกายที่บ้านแบบเบาๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบหูฟังแบบ in-ear น่าจะชอบแบบนี้มากกว่าเหมือนมิล่าเลย รู้สึกใส่แบบ in-ear แล้วมีความอึดอัดหูนิดนึง ที่มิล่าหันมาตัดสินใจใช้ AirPods เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้แบบมีสายใช่ไหมคะ พอจะลุกไปไหนเนี่ยเราชอบลืมไง ใส่ไปด้วยโทรศัพท์ลากพื้นไปด้วย หรือว่าอย่างมิล่าเลี้ยงแมวใช่ไหมน้องแมวชอบมากัดสายขาดตลอดซื้อใหม่ซื้อรอบที่ สอง รอบที่ สาม รอบที่ สี่ ก็คือกัดขาด เปลี่ยนมาใช้ AirPods ตัดปัญหานี้ไปได้เลยค่ะ AirPods Pro หูฟัง Pro Pro สำหรับคน Active ดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยก็จะต่างจากรุ่นก่อนมานิดนึงนะคะ ก็การหูฟังเนี่ยเขาก็จะสั้นลงมาแล้วก็เป็นหูฟังแบบ in-ear ค่ะ เขาก็จะให้จุกเนี่ยมาทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ แล้วแต่เราจะใช้เลย รุ่นนี้เนี่ยเขามีการทำงานแบบการบีบหน้าตัดก้านนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็จะเล็กลงมากว่ารุ่นก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะมีโหมดตัดเสียงรบกวนด้วย แต่ว่าจะทำให้แบตหมดเร็วกว่ารุ่นก่อนเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะ มาที่เรื่องของเสียงบ้างนะคะ เสียงเบสเนี่ยจะหนักกว่ารุ่นก่อนค่ะ แต่ก็ยังมีความนุ่มละมุนอยู่นะ แต่ไฮไลท์ของรุ่นนี้คือมี Active Noise Cancelling ค่ะ สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เลย อย่างเช่น เสียงดังในออฟฟิศ เสียงแบบเสียงแอร์อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
มาที่เรื่องไมค์ของรุ่นนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวมิล่าเนี่ยก็จะอัดเสียงผ่านไมค์ของ AirPods Pro ด้วยแหละ ด้วยการร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ อยากจะอยู่อย่างผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคียร์คอบนสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ
ราคาของรุ่นนี้นะคะ มีราคาเดียวเลยคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท พร้อมเคสชาร์จไร้สายค่ะ มาที่จุดสังเกตของรุ่นนี้บ้างนะคะ ด้วยความที่เป็น in-ear เนี่ย มันก็จะแน่นขึ้นนั่นเอง บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ อย่างมิล่าเนี่ยจะไม่ค่อยชอบหูฟังแบบ in-ear นะคะ แต่มิล่าว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หูฟังไปนานๆเนี่ยยังไงก็จะเจ็บหูได้ค่ะ ก็ถ้าใครใช้แบบพอดีพอดีเนี่ยมิล่าว่าก็ไม่เป็นปัญหานะ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือราคาเนี่ยเพิ่มมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลย ก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยว่าจะใช้ฟังก์ชันเนี้ยคุ้มหรือเปล่า ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะมิล่าว่าเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ และก็คุณภาพเสียงโอเค พกพาสะดวก แล้วก็เหมาะมากๆเลยสำหรับสาย active ชอบออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าใส่แน่นไม่หลุดง่าย แล้วก็ทนเหงื่อด้วยค่ะ พูดถึงทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นสีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกง่ายนะ ก็คือเราต้องหมั่นทำความสะอาดหน่อยนะ ก็อย่างมิล่าเนี่ยจะใส่เคสนะคะ จะได้ป้องกันความสกปรกได้ด้วย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่อยากได้หูฟังที่มีคุณภาพเสียงสูงๆ อย่างคนทำเพลง คนทำงานเรื่องเสียงเนี่ย อันนี้อาจจะต้องมองหารุ่นอื่นนะคะ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ค่ะ AirPods Max หูฟังพี่ใหญ่เสียงที่ใช่คุณภาพเน้นๆ ดีไซน์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นหูฟังแบบ headphone แบบสวมแบบนี้นั่นเอง ก็จะใส่สบายไม่ร้อน แล้วก็แผ่นรองหูเนี่ยจะเป็นโฟมบุนุ่ม สามารถถอดล้างได้แบบง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราเนี่ยเอามาคล้องคอเนี่ยก็ดูเท่นะคะ ดูดีมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ มาที่เรื่องเสียงกันบ้างนะคะสำหรับมิล่าเนี่ยมิติเสียงกว้างเลยเหมือนเราเนี่ยได้ไปฟังเพลงในฮอลล์ใหญ่ๆเลย เสียงเบสแน่นเสียงกลางชัด แต่เสียงสูงเนี่ยก็ไม่บาดหูนะ ก็คือฟังเพลงเนี่ยได้ทุกแนวเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมี Active Noise Cancelling ด้วยตัดเสียงรบกวนได้ดีมากเลย แต่ถ้ายังอยากได้ยินเสียงข้างนอกเนี่ย เราก็เปิด Transparency Mode ค่ะ ก็อาจจะยังได้ยินเสียงข้างนอกอยู่บ้างนั่นเอง
ในส่วนของไมค์รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมิล่าก็จะมาอัดเสียงให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยค่ะ น้องมิล่ามีลูกแม่เลี้ยวลูกแม่เลี้ยว <laughs> เป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมคะ ลองตัดสินใจกันดูนะคะ
ชาร์จได้ทั้งผ่านสายและก็ผ่านเคส ถ้าเกิดว่าเราชาร์จแบบเต็มเลยเนี่ยก็คือใช้ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าชาร์จ ห้า นาทีเนี่ยก็ใช้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้ว ส่วนราคาของรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก็ถือว่าราคาขึ้นมาสูงมากๆเลย มาที่จุดสังเกตบ้างนะคะ น้ำหนักของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า กรัมค่ะ อย่างมิล่าเนี่ยคล้องคอไปนานๆเนี่ยแอบรู้สึกปวดๆนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงก็ต้องลองกันดูนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ไว้ในเคสเนี่ยเขาก็จะเป็นโหมดพลังงานต่ำมาก แต่ว่าถ้าวางไว้ข้างนอกเฉยๆเนี่ยก็จะเป็นโหมดพลังงานต่ำค่ะ มาที่เรื่องของตัวเคสบ้างนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จากที่มิล่าได้ยินมานะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยถูกใจอ่ะ มองว่ามันยังไม่ค่อยสวยค่ะ บางคนบอกว่าคล้ายๆกับกระเป๋าถือผู้หญิงเลย อย่างพี่ออยเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับชุดชั้นในผู้หญิงเลยค่ะ แต่สำหรับมิล่าเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเคสเนี่ยมันคุมได้หมดเนี่ยคงจะดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นผ้าด้วย แอบกลัวว่าเราถือไปถือมาวันหนึ่งมันจะขาดได้ ถ้าถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครนะคะ มิล่าว่าเหมาะกับคนที่ซีเรียสเรื่องเสียงขึ้นมานิดนึง อยากได้ประสบการณ์การฟังเพลงที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับสาวก Apple นะคะ อยากเอามาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Apple อื่นๆเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้สะดวกมากๆเลยแบบ seamless จริงๆเลยค่ะ ด้วยราคาที่เพิ่มมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า ดีไซน์ถูกใจไหม แล้วจุดสังเกตที่มิล่าได้พูดไปเนี่ยรับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้เนี่ยก็โอเคเลย และข่าวดีนะคะสำหรับ AirPods ทั้ง สอง รุ่นนะคะ AirPods Pro แล้วก็ AirPods Max เนี่ยก็เพิ่งมีการอัปเดตจากงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ค่ะว่าทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้นเมื่อใช้กับ iOS สิบห้า ค่ะ ก็จะมี Conversation Boost ก็จะตัดเสียงรบกวนเลย แล้วก็ให้เสียงสนทนาเนี่ยชัดขึ้น ก็จะเหมาะกับการประชุมงานมาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้าใครนะคะชอบหา AirPods ตัวเองไม่เจอเลยว่าไปวางไว้ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้นะคะเราสามารถหาได้แล้วที่แอป Find My ค่ะ ครบแล้วทั้ง สาม รุ่น หลาย ๆ คนเนี่ยคงตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะซื้อรุ่นไหนดี แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ช่วงหลังๆ มาเนี่ยก็มีข่าวลือมากมายเลยว่าจะมี AirPods สาม มานะคะ และเขาก็ยังลือกันอีกนะคะ ว่าจะเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี แต่ก็ยังไม่มา มิล่าก็เลยคิดว่า AirPods สอง เนี่ยเขาเปิดตัวมาเป็นปีแล้ว AirPods สาม ก็น่าจะมาในเร็วๆนี้แน่นอน และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย Apple Music เนี่ยเขาได้มีระบบเสียงตามตำแหน่งหรือว่า Spatial Audio นั่นเอง พร้อมทั้งรองรับ Dolby Atmos ให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังเสียงที่มีคุณภาพสูงแบบ lossless นะคะ หรือว่าแบบ High Resolution Lossless กันไปเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะทั้ง สาม รุ่นเนี่ยยังไม่รองรับระบบนี้ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะมีการอัปเดตระบบ หรือว่าออกอุปกรณ์ตัวใหม่ที่สามารถรองรับระบบนี้ได้ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งให้ทุกคนได้ลองตัดสินใจกันดูนะคะ สรุปนะคะ ใครที่อยากจะซื้อ AirPods รุ่นไหนเนี่ยก็ต้องดูนะว่าเรามีงบเท่าไหร่ ฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า อีกอย่างเนี่ย AirPods เล็กๆ แบบนี้เนี่ยอาจจะใช้งานไปได้สักประมาณ สอง ปี เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแบตนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อประกัน iCare ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดู budget ของเราด้วยนะว่าสามารถใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่าสำหรับมิล่านะคะ หูฟังไร้สายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น Apple อย่างเดียวก็ได้ มีรุ่นอื่นอีกเยอะแยะเลย แต่ว่า Apple เนี่ยเขาเด่นตรงที่ว่า Ecosystem ของเขาเนี่ยดีมากๆ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนใครนะคะที่ใช้มือถือ Android เนี่ยอยากลองเอา AirPods มาใช้ด้วยกันเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยจากที่มิล่าลองมาเนี่ยมันอาจจะยังใช้ฟังก์ชันได้ไม่เต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นะคะ และสำหรับข้อมูลละเอียดละเอียดของทั้ง สาม รุ่นเนี่ยทุกคนสามารถไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราได้รีวิวไปแล้วเดี๋ยวมิล่าจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลย และถ้าใครใช้รุ่นไหนอยู่นะคะ ก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วถ้าอยากให้มารีวิวรุ่นไหนอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิล่าต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ มิล่าเลยมิล่าอาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยเป็น อาจจะไม่ค่อยชอบสาย <laughs> ข่าวดีนะ <laughs> โอเค โอเค ครบแล้วทั้งสามรุ่น เอาไว้